ดราม่าจนได้หลังวิน วิลเลียม เศรษฐีลาวถ่ายรูปคู่เบลล่าทำคนจิ้นหนักมาก จากกระแสจิ้นกันข้ามประเทศสำหรับดาราสาวเบลล่าราณีกับหนุ่มนักธุรกิจชาวลาวเรียกได้ว่าล่าสุดเป็นดราม่าขึ้นมาเบาๆสำหรับการข้ามโขงไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธนาคารลาวพัฒนาธนาคารลาวพัฒนาหรือ แอล ดี บี Bank ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งสปป.ลาวของนางเอกคนดังเบลล่าราณีคู่กับไอดอลหนุ่มลาวอย่างวิน วิลเลียมหลังมีชาวลาวบางส่วนแสดงความไม่เห็นด้วยโดยระบุทำนองว่าทำไมต้องเสียเงินไปจ้างดาราคนไทยในเมื่อเป็นธุรกิจของเราเองอย่างไรก็ตามหลังจากที่ทางด้านของหนุ่มวิวได้มีการโพสต์ภาพคู่กับนางเอกสาวไทยผ่านทางแฟนเพจของตนเองก็มีทั้งคนลาวและคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันอย่างมากมายถึงขนาดที่หลายคนต่างก็ยกให้ทั้งสองคนนั้นกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่กันไปแล้วสำหรับวิวหรือวิลเลียมถือได้ว่าเป็นไอดอลชาวลาวที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งที่ประเทศลาวเองรวมถึงชาวโซเชียลออนไลน์บ้านเราบางส่วนในฐานะพ่อค้าและคนทำคอนเทนต์ทางออนไลน์นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยมีผลงานเพลงที่ทำด้วยตนเองออกมาด้วยโดยในแฟนเพจของเจ้าตัวอย่าง Virgin เก้าสิบ มีคนติดตามถึงกว่าล้านคนขณะที่ใน Instagram วิน วิลเลียมเจ้าตัวก็มักจะโพสต์ไลฟ์สไตล์หรูๆก็มีคนติดตามกว่า หนึ่งแสน ผู้ติดตามเลยทีเดียวและนอกจากสาวเบลล่าแล้วหนุ่มวินก็ยังมีภาพถ่ายคู่กับดารานักร้องไทยหลายคนอีกด้วยอย่างเช่นหนุ่มสอนรามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างต่ายอรไทยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ